ก็ในเคสที่เราต้องการ validate email นะครับนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลา test นะครับเนี่ยนะครับ เวลาเรา test แล้วเราไม่ได้ใส่เป็นแบบอีเมลเข้าไป มันก็จะขึ้นว่า you have entered does not look like an email นะครับ ซึ่งข้อความเนี้ยนะครับ ถ้าถามว่าอะไรจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนก็อาจจะต้องมี trick นิดนึงนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนก็คือเราต้องไปที่บล็อกเนาะนะครับ แล้วก็ new block ขึ้นมาใหม่บล็อกหนึ่งนะครับ ในบล็อกนั้นเนี่ยขอให้ add นะครับ add เมื่อกี้เนาะเป็น save user input มันจะมาอยู่ตรงนี้เนาะก็ลองใส่คำว่า what ใส่คำว่าใส่อีเมลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีเมลนะครับ อันนี้ก็อีเมล จริงๆตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือว่าเนี่ยนะครับ เวลาแก้เรามาแก้ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้เนาะ phrase นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าใส่ใส่อีเมลไม่ถูกต้องกรุณาลองใหม่นะครับ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จริงๆ อันนี้ไม่ต้องใช้เนาะทำเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะกลับไปนะครับ กลับไปแล้วลองไป test ดูได้เนาะนะครับนะครับ มันก็จะได้ละโดยที่ไม่ต้องเรียกใช้เลยเนาะนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันก็ได้นะตัวนี้ทำเสร็จแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะ ไม่ต้องเรียกใช้ก็ได้นะ มันจะอยู่ที่บล็อกนะครับ แล้วก็ในบล็อกเนี่ยให้เราเนาะให้เรา add ขึ้นมานะครับ ในบล็อกเนี่ยให้เรา add ตัวที่เป็น save input user นะครับ แล้วก็ตรง modify default นะครับ plugin phrase เนี่ย phrases เนี่ยครับ ใส่ตัวนี้ไปก็ใช้ได้ละนะครับ ลองใส่ดูอีกที ใส่อีเมลไม่ถูกต้องลองใหม่นะครับอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องเรียกใช้ด้วยนะครับ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับนะครับ โอเคได้ละนะครับ ขอบคุณนะครับผม